บัดนี้วันเวลาได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีและกำลัง 9, ก้าวเข้าสู่สักราชใหม่ซึ่งเป็นสักราชแห่งความสว่างสวัหลวงพ่อขออมหนวยพรปีใหม่ให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ร,ำร่ำรวยในภกทรัพย์สมบัติภายนอก และอริยทรัพย์ภายในคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังหนึ่งใจในประสบความสมเร็จในทุกด้านให้นาทีการงานบรรลุเป,ป้าหมายให้มีสุขภาพ,พระนมัยแข็งแรงปราศจากทุก์โศกรกภัยให้มีอายุขายยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยแต่เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปให้ลูกทุกคนจงสมหวังนังใจทุกประการเธอ